อืดครับ
เหรอ
ใช่ออกอาวุธไม่เต็มที่ครับ
อ๋อ ยกยกยกสี่เหมือนกันจะมาจะมานะ
ใช่ครับพี่ขอโทษครับ
อ่ะ ขยับขยับมาที่ตัวนี้ได้ไหมนะหลังขาวมาขยับมาเนี่ยนะ ไฟนี้ไหม อ่ะเอาอย่างเงี้ยไฟนี้เป็นไฟที่เท่าไหร่ของเราสองคู่
ไฟที่สองครับพี่
ไฟที่สองไฟแรกแพ้มาแพ้ไงไฟแรก
ใช่ครับ ก็แพ้คะแนนเนี่ยครับ
แพ้แพ้แบบไหน
แพ้แบบ เป็นเนี่ยพลิก
แบบนี้
ใช่พลิกพลิกครับ
อ๋อ ตรงไหนต้องไปปรับปรุงแก้ไขบ้าง
ก็ผมก็หยุดนานครับไม่ได้ต่อยเป็นห้าห้าเดือนครับ
อ๋อ ห้าเดือน
ใช่ครับมันมันอืดเอาอาวุธไม่เต็มที่ครับ
อ๋อ วันนี้ไม่ไม่ค่อยมีออกออกแข้งออกอะไรเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
เดี๋ยวไม่อืดครับอืดอืดอืดมากเลยครับใช่ครับ
อ๋อมันอืดไปใช่ไหม อ๋อคาใจไหมอ้าวถ้าเกิดมีไฟสาม
ก็ได้ได้ได้ครับ
พิกัดเท่าไหร่ดี
เอาร้อย สิบสองร้อยสี่ก็ได้สี่สิบสองได้
ร้อยเท่าไหร่ ร้อยสี่สองวันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสี่สองครับ
สี่สองอ่ะถ้าเกิดแล้วใหม่ขอร้อยตรงนี้นะร้อยสี่สองอ่ะมีอะไรบอกพี่เขาไหมอ่ะบอกเลย
ก็ พี่เขามาดีครับ
อ่า เอาละครับขอบคุณเลย
ครั้งต่อไปก็ออยออยหน่อย